อย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากอาจารย์กริชคิงโชบุนะครับ
โอเคครับพบกับผมอีกครั้งนะครับวันนี้ผมอยู่กับน้องกินะครับ ใครที่ดูคลิป YouTube อยู่น่าจะจำคลิปผมคุยกับน้องกิได้เมื่อรอบที่แล้ว ได้รับความนิยมถล่มทลาย 400 บาท รักษาทุเรียนได้ไม่ตายใช่ไหม
ไม่ตายไม่ตาย
ไม่ตายน้องกิยืนยันว่าไม่ตายวันนี้หลังจากที่มาเยี่ยมนั่นเกือบ2 เดือนแล้วเนาะ
ครับ
วันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งมาดูความคืบหน้าเพิ่มเติมว่าตายหรือยัง ตอนนี้ตายหรือยัง
ยังครับยัง
ยังไม่ตาย
ไม่ตายสักต้น
ยังไม่ตายไม่มีตายเลยสักต้นหนึ่ง
ไม่มีตายครับ
ต้นก่อนหน้านี้ที่บอกฝากน้องกิว่าดูแลว่าให้รอดนะมีต้นที่หนักอยู่ต้นหนึ่ง
ครับ
ซึ่งอายุเขาน้อยอยู่ต้นนั้น
ครับ
แต่ตอนนี้ก็เริ่มแตกใบอ่อนแล้ว
ใช่ครับ
แต่ทีนี้จะพามาดูต้นที่ ทุกคนรู้จักกันดีคือต้นที่ใส่กระสอบหนึ่ง
ครับ
ตอนนี้มีแต่คนโทรมาถามผมถามพี่เชียนถามพี่ดำด้วยแหละ
<laughs>
พี่ดำบอกบ้างหรือเปล่าว่ามีคนโทรมาถามเยอะเหมือนกัน
มีอยู่
มีใช่ไหม
แต่ว่ามีคนมาโทรมาถาม
มีคนโทรมาถามเยอะว่ามาจริงหรือเปล่า ไม่ฉีดอะไรเลยเหรอ
ถามว่าฉีดเหรอก็ฉีดยาปกติ
ฉีดปกติดูแลปกติ
ครับ ฆ่ามาลงแมลงแค่นั้นลา หนอนนี่แหละ
ผมจำไม่ได้หรอกต้นไหนนี่ปะต้นนี้ปะ
เนี่ยต้นเนี่ยครับ
ต้นที่ใส่กระสอบนึงนะ
ครับ
ต้นนี้เหรอ
ครับ
อ๋อนี่บริหารกิ่งใหม่แล้ว
ครับ
ใช่ไหมนี่คือชุดใหม่นี่คือไม่ตายแล้ว
นี่คือไม่ตายแล้ว
รอดแล้วอันนี้นะคือต้น400
ครับ
บาทเมื่อกี้มายืนใกล้ๆพี่หน่อยนี่นะ
ครับนี่
ครับมาหมดแล้วนะใบเดินหมดแล้วยอดปลายไหนที่แห้งที่ไม่ทันครั้งรอบที่แล้วก็ไม่เป็นไรแต่ตอนนี้ก็คือ
ครับ ครับ สร้างกิ่งใหม่แล้ว
สร้างกิ่งใหม่แล้วเลี้ยงกิ่งใหม่ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับไม่ตายแน่นอน แล้วก็สองต้นนู้นก็กลับมาปกติแล้ว
ครับ
สองต้นนู้นถ้าใครที่ดูในคลิปก็จะครั้งที่แล้วที่น้องกิชี้ว่า สองต้นนู้นใช่ไหมครับที่ใบเหลืองหมดเลย
ครับ ใช่
แต่ตอนนี้ก็คือเป็นไงน้องกิ
ก็สมบูรณ์ดี
ก็กลับมาแล้วนะครับกลับมาแล้ว
ครับรับลูกได้สบาย
แล้วนี่ต้นที่ไม่ป่วยก็ยอดสวยเลย
ครับ
ยอดสวยเลยยอดเดินดีเลยต้นข้างๆต้นนี้ตอนนั้นเขาไม่เป็นอะไร
ครับ
แต่ตอนนี้ก็คือยอดกลับมาแล้ว
ยอดแตกเต็มแล้วนะ
ยอดแตกกลับมาแล้วนี่นะครับพามาดูอีกรอบหนึ่งต้นละ400 บาท ลากรอบโคน
รากรอบโคน
ลากรอบโคนนะครับคนนี้แหละลากคนนี้แหละลากใครที่ดูคลิปจะจำได้แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างต้นโดยรวมสภาพสวนนี่ใส่คิงชบุไปกี่รอบแล้วเราเดินไปฝั่งนู้นก็ได้เนาะเพิ่งใส่ไปรอบเดียวเนาะ
เพิ่งใส่รอบเดียวเองครับ ครับมันไอ้ฝนไม่ตกผมก็เลยไม่กล้าใส่
ช่วงนี้ยังไม่มีฝน ใช่ไหมครับ
ฝนมันแรงครับ
ช่วงนี้แล้งนะครับถามน้องกี่หน่อยใส่ต้นหนึ่งประมาณกี่โลตอนนี้โดยเฉลี่ย
น่าจะ ผมไอ้กระสอบหนึ่งผมจะใส่ได้แค่สองต้น สองต้น
กระสอบ25 กิโลใส่2 ต้น
ครับ
ไม่ใช่3นะ
ไม่ใช่สาม
2เลย
ครับสองต้น
โอ้ยมันเปลืองจังเลยมันแพงจังเลยมีแต่คนบอกว่ามันเปลืองจังเลยมันแพงจังเลย
ไม่เปลืองอันนี้มันใส่ไปทิ้งไว้ได้นาน
อยู่ได้นาน
ครับ
ฟังนะ1กระสอบ2ต้น
ครับ
ทุเรียนอายุจะร่วม40 ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังเขาใช้เยอะกำลังเขาใช้เยอะก็เลยแบบ เราไม่ต้องห่วงปุ๋ยอ่ะถูกไหมครับ
ครับ
น่ารักตรงที่พี่ดำกับน้องกี่นี่ไม่ห่วงปุ๋ยวันนี้พี่ดำไม่อยู่ในหัวไม่อยู่
ครับ
ในหัวอยู่ในตลาดปกติน้องกี่ก็กำลังให้น้ำอยู่ตอนนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ให้น้ำอยู่แล้วเนี่ย ต้นประมาณนี้นะเนี่ยสูงสูงใหญ่ๆประมาณนี้ครึ่งกระสอบเลยเหรอ
ครับ ใส่ไปมันเป็นเม็ดมันก็จะละลายเลยมัน
มันค่อยๆกินไป
ครับค่อยๆกินไป ต้องใช้เวลากับมัน
หนึ่งกระสอบใส่2ต้น
<laughs>
เท่านั้นเลย คือพอกระสอบนั้นผ่านคือกระสอบหนึ่งต้นหนึ่งไม่ตาย
ครับ
พวกนี้ก็เลยนี่ต้นอย่างนี้ก็ใส่ครึ่งกระสอบเลยเหรอ
ครึ่งกระสอบเอง
ชุดดอกเริ่มเดินแล้วใช่ไหมน้องกี่
ครับผม
ตอนนี้หน้าที่ก็คือต้อง
แต่งดอก
แต่งดอกอีก
ครับ
เยี่ยมมากเลยแล้วนี่นะ ดอกกิ่งล่างก็เริ่มมาแล้วนะ
ใช่
เริ่มเดินมาถึงกิ่งล่างแล้วนะครับใช่ไหมน้องกี่
ใช่
เนี่ยกิ่งล่างแล้วแล้วก็ดอกสวยด้วยนะ
ดอกสวย
ดอกสวยรอบนี้ได้ฉีดสารไหม
ไม่ได้ฉีดครับ
รอบนี้คือรอบธรรมชาติ
ธรรมชาติเลย
รอบนี้คือรอบธรรมชาติ
ครับ
นะครับรอบนี้คือรอบธรรมชาติ เอาละ เดี๋ยวเดินเยี่ยมชมอีกนิดหน่อยนะครับ
ครับ
เพราะว่าจริงๆเนี่ยเอามาให้หลายหลายคนที่ยังคิดถึงอยู่ว่าเอ๊ะแปลงนี้เป็นอย่างไรบ้าง400 บาทจริงๆแล้ว อยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ไหม ต้นนั้นก็แสดงว่าดูแลมาร่วม4 เดือนแล้วนะ
ครับ
3 เดือนกว่า4 เดือนแล้วหลังจากฟื้นมากระสอบแรก
เนี่ยถ้าผลมานี่ก็ยอดออกมาอีกยอดนะ
ตอนนี้คืออันนี้เราอยู่อำเภอพุนพิน
ครับ
จังหวัดสุราษฎร์ธานีแถวตำบลบ่อกลางใช่ไหมพี่เชียร
บ่อกลาง
เป็นคนถ่ายอยู่นะครับ
ครับ
บ่อกลางเนี่ยไม่มีฝนเลย
ครับ
ไม่มีฝนมากี่เดือนได้แล้วครับ
ประมาณ 3-4 เดือนนะ
เป็นเดือนนะ
3-4 เดือนแล้ว
ผมว่า
3-4 เดือนได้แล้วนะที่ไม่มีฝนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มันรออยู่
ครับ รอผล
รอฝนลงเมื่อไหร่ยอดเดินแล้วเดี๋ยวดอกจะมาอีกนะครับ
เราต้องใส่ปุ๋ยอีกรอบนึง
ใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่งซึ่งตอนนี้ปุ๋ยเหลืออยู่ในโกดังอีกประมาณกี่กระสอบได้
เพราะว่าน่ะไอ
20 กว่า
ประมาณ30กว่าประมาณ
ถึงไหมไม่ถึง
30 กว่านะครับ 30 กว่า
ครับ
แต่ยอด เนี่ยยอดไหนก็มาแล้วเนี่ยรุ่นนี้เป็นรุ่นธรรมชาตินะ
ธรรมชาติ
ไม่ได้ล่าสารแล้วนะเพราะพี่ดำบอกว่าพี่ดำจะปล่อยธรรมชาติแล้วรุ่นนี้
ธรรมชาติ2 ปี
ปล่อยธรรมชาติ2 ปีแล้วเดี๋ยวพอต้นสมบูรณ์อะไรก็เดี๋ยวค่อยทำสารก็ค่อยว่ากันนะครับแต่ที่
ครับ
แน่ๆ1กระสอบ อายุประมาณนี้คือ2ต้นเท่านั้นดูแลให้ถึงจะได้ไม่ป่วยแล้วตอนนี้เรื่องราเรื่องท็อปเรื่องอะไรเป็นไงบ้างครับ
<laughs> ครับ แห้งดีครับ
แห้งดีราชมพูก็ไม่มีแล้วแห้งหมดแล้ว
ครับ ไม่มีครับไม่มี
ตัวท็อปเองแผลต้นเองมอดเอยก็
หาย
หายหมดนะครับหายหมด
ครับ ปกติผมต้องไอ้ถ้าตัดลูกเสร็จผมต้องฝังเข็มอีก ตั้งหลาย
คือเมื่อก่อนถ้าเป็นเมื่อก่อนตัดลูกเสร็จต้องฝังเข็มแต่รอบนี้เป็นไงครับมัน
ครับผม รอบนี้ไม่ได้ฝังเข็มเลย
ไม่ได้ฝังเข็มเลยมันแห้งหมดเลย
ครับมันแห้งหมดเลย
นี่ใช่ไหมไอ้ที่1กระสอบเนี่ยนะ
ใช่ใช่
แบ่งครึ่ง ใส่เลย
<laughs> ครับ
2ต้นเท่านั้น
สองต้นเท่านั้น
โอเคนะครับฝากไว้ <laughs> เป็นเขาเรียกว่ามาเยี่ยมแก้ความคิดถึงกันนะพี่เชียนเดี๋ยวถ้าใครสนใจนะครับวันนี้พี่ดำไม่อยู่แต่เดี๋ยวผมจะบอกเบอร์พี่เชียนไว้พี่เชียนเป็นคนที่เข้ามาดูแลนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึงผมหาเบอร์พี่เชียนแป๊บหนึงเพราะพี่เชียนถือกล้องอยู่นะครับ โอเค เบอร์พี่เชียนก็คือติดต่อมาได้นะครับ 081 797
979
เอาโทษที 081 979 2886 นะครับถ้าใครที่ได้ดู EP 1 คลิปแรกไปแล้วเนี่ยพี่เชียนก็เป็นคนมาดูแลอยู่ตั้งแต่ต้นใช่ไหมครับและตอนนี้ก็คือ
ครับ
ก็ยังมาดูแลอยู่
ใช่
ล่าสุดเอาปุ๋ยมาให้กี่กระสอบไม่รู้ กี่กระสอบ
ตอนนั้นมา4 ตัน 3 ตัน
3 ตัน
3 ตันมาลงนี่
ครับ
โอเคนะครับและประสานงานมาเนาะใครสนใจอยากมาดูอยากมาเที่ยวอยากมาชมว่ามันจริงหรือเปล่า ไอ400 บาทฟื้นทั้งต้นเนี่ยมันจริงหรือเปล่ามาดูเนี่ยน้องกี่ยืนยันวันนี้ผมมาเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งรุ่นนี้เอาไว้แล้ว
เอาไว้แล้วครับ
นะครับนี่หางแย้แล้วนะ
ใกล้จะได้ขายอีกแล้ว
ใกล้
อีกไม่กี่เดือนอีกไม่กี่เดือน
อีก 3-4 เดือน ก็ใกล้จะได้ขายอีกแล้วรับทรัพย์อีกแล้วนะครับและรุ่นนี้เห็นว่ารุ่นธรรมชาติด้วย
ครับ ครับ
สวยงามสมบูรณ์แน่นอน
สวยงามสมบูรณ์
นะครับแล้วก็ดูเถอะเดี๋ยว
ต้นนะไม่สมบูรณ์แต่ว่าดอกสมบูรณ์
ต้นคือยังไม่ 100% เพราะมันไม่มีฝนเลย
ครับ ครับ
ตอนนี้ยังไม่มีฝนเลย
ยังไม่มีผล
ยอดยังเดินไม่ดีเท่าที่ควรแต่ตอนนี้คือ
ยอดนั้นมันแตกแล้วล่ะมันเดินไม่รอด
ใช่เพราะไม่มีน้ำนี่คือเราให้ก็จริงแต่กำลังมันไม่พอหรอกเพราะต้นอายุเยอะเนี่ยมาดูต้นนี้เดี๋ยวพี่เชียน
ครับผม ใช่ครับ
เนี่ยน้องจิตมาดูเนี่ยต้นขนาดนี้คิดดูใช้น้ำวันหนึ่งเนี่ยขนาดไหน
เออ
มันไม่แปลกใจหรอกต้องไม่แปลกใจที่ใส่กระสอบหนึ่ง <laughs> สองต้นนี่อย่างต้นนี้ต้นหนึ่ง
ใช่
ต้นนี้ต้นหนึ่งหมดแล้วกระสอบหนึ่ง
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ลากไปเลยนี่ร่วม40 ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ข้างบนเป็นไงครับดอกโอ้ยพี่เชียน
ดอก
ดู
อลังการงานสร้าง
ดอกอลังการงานสร้างเลย
ดอก โอ้โห
แน่นทุกต้น
โอ้ย ดอกกล้องไม่ถึงแน่นอนผมบอกให้เดี๋ยวผมชี้ผมโม้ให้ฟังเลยกัน ดอกทั้งนั้น และดอกสวยด้วยนะ
ดอกสวย
ดอก
พอไม่ใช่รุ่นที่เราทำสารเนี่ยดอกจะสวยสมบูรณ์ยาว
ครับ
นะครับโอเคเลยนะครับ
ดอกแน่นทุกต้น
ดอกแน่นทุกต้นโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้มาให้หายคิดถึงกันนะครับพามาเจอน้องกิอีกรอบนึงแล้วก็เจอกับผมใหม่นะครับเดี๋ยวจะมาเยี่ยมอีกไม่มีต้นตายแล้ว
ไม่มีแล้วครับ
เหลือแต่รอฝนฟื้นยอดให้ยอดเดินมากกว่านี้
ครับ
นะครับวันนี้ที่บ่อกลางพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีเจอกันใหม่รอบหน้าวันนี้ขอบคุณมากครับ
รอฝนตกนะ
รอฝนตกครับรอฝนตกขอบคุณครับสวัสดีครับ